เรียกว่าถ้าบอกว่าเรากอไมล์อ่ะเราซื้อคืนเลยเอาแบบนี้ดีกว่า แล้วก็คันนี้การันตีไมล์แท้อย่างที่บอกนะครับมาดูกันนะครับคันนี้ยังไม่ได้เก็บสีด้านหน้าให้นะคันนี้ยังไม่ได้เก็บสีด้านหน้าให้ สวัสดีครับแนะนำตัวกันแบบนี้เลยนะครับกับ Iseki Choice นะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงนะครับกันมากกับ Iseki Choice นะครับรถแทรกเตอร์มือ 2 ที่ปรับสภาพแล้วโคตรสวยอีกแล้วนะครับคันนี้นะครับราคานะครับเดี๋ยวค่อยบอกกันนะครับราคาเดี๋ยวค่อยบอกมาชมรถก่อนมาชมรถกันครับครับแน่นอนครับ Iseki นะครับ NT 542 คันนี้นะครับเป็นรถมือ2นะครับที่ผ่านการปรับสภาพแล้วจากสำนักงานใหญ่นะครับการันตีตรวจเช็ค 200 จุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่หมดแล้วรวมถึงเก็บจุดรั่วซึมจุดที่เสียหายเนี่ยด้วยอะไหล่แท้ทุกชิ้นนะครับพร้อมกับรับประกันหลังการขายให้นานถึง 6 เดือนนะครับคันนี้นะครับเป็นรถปีผลิตนะ ปีผลิต 2021ก็ปีนี้ 2025 ก็ 4 ปีตีว่า 4 ปีแต่จดทะเบียนมาแค่ 3 ปีนะครับรถคันนี้แล้วก็ไมล์แท้ด้วยโครงการนี้การันตีไมล์แท้เดี๋ยวมาชมไมล์กัน640 ชั่วโมงอ่ะต้องบอกว่า640 ชั่วโมงต้องบอกว่ารถช้ำน้อยมากเรียกว่าไม่ช้ำดีกว่าเรียกว่ารถไม่ช้ำเลยแล้วก็สวยๆไมล์เดิมๆการันตีไมล์แท้ถ้าจับได้หรือไม่ถ้าจับได้ก็ต้องเรียกว่าถ้าบอกว่าเรากอไมล์อ่ะเราซื้อคืนเลยเอาแบบนี้ดีกว่าแล้วก็คันนี้การันตีไมล์แท้อย่างที่บอกนะครับมาดูกันนะครับคันนี้ยังไม่ได้เก็บสีด้านหน้าให้นะคันนี้ยังไม่ได้เก็บสีด้านหน้าให้เอามาดูฝั่งนี้บ้าง แถมท่อไปด้วยคันนี้ท่อ อย่างแจ่มนะครับจัดท่อให้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับคันนี้นะครับเปิดราคาอยู่ที่ 399,999 บาท 400,000 ทอนบาทหนึ่ง 399,999 บาทเท่านั้นเองนะครับคันนี้ดาวได้ด้วยดาวได้นะลูกค้าที่สนใจนะครับดาวก็ ดาวเริ่มต้น 49,000 อ่ะผ่อน 5 ปีนะครับงวดใหญ่ประมาณ 83,000 บาทงวดย่อยเดือนละ 2,000 บาทนะครับก็ผ่อนกันยาวๆ5 ปีลูกค้าที่จะซื้อสดก็ซื้อได้นะครับธกส.ได้หมดหรือจะซื้อผ่อนเรามีสินเชื่อรองรับนะครับมาดูด้านหลัง คันนี้ แถมด้วยมีของแถม นี่ แถม อุปกรณ์ต่อพ่วงแท้ จากอิซากินะครับของแท้นะครับอุปกรณ์ต่อพ่วงแท้นะครับจากอิซากินะครับเป็นผาน225แท้นะครับสีอาจจะไม่สวยแต่ใบคมกริบนะมาดูใบยังใช้ได้อยู่ใบยังใช้ได้อยู่นะครับสีไม่สวยแต่ใบคมกริบนะครับไปดูไฮดรอลิกด้านหลังระบบยกเป็นไง บอกแล้วว่าเบิกอะไหล่แท้ใส่ใหม่พลาสติกยังไม่แกะเลยนี่พลาสติกยังไม่แกะเลยนี่เลขพาร์ทยังอยู่เลยเนี่ย บอกแล้วว่าเบิกอะไหล่แท้ใส่ใหม่ น้ำมันไฮดรอลิกใสๆเนียนๆกริบ PTO ใช้ได้ เกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังใช้ได้ทุกเกียร์นะครับ เช็คแล้วเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย ทะเบียนสวยด้วย 7833เนี่ยเลขเบิ้ลมาคนอีสานเขามักเลขเบิ้ลนะครับมักเบิ้ลเนาะอีสานอ่ะฟังเสียงเครื่องยนต์กันสักหน่อย อ่ะ เป็นไง เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่าย บอกเลยครับ สวยจริงๆ คันนี้ 640 ชั่วโมงก็จริงๆก็บอกว่ารถที่เราคัดเข้ามา ผมคัดมาให้เนี่ยต้องบอกว่าสวยทุกคัน สวยทุกคัน เสียงไม่ดังมากนะ ใส่ท่อซิ่งแต่เสียงไม่ได้แบบไม่ได้วัยรุ่นมากอ่ะกำลังสนุกเสียงส่วนใหญ่เสียงเทอร์โบวีดๆเนี่ยกำลังมา นี่ นี่กำลังเท่ๆเลยบอกเลย เสียงนี้ แหมเสียงเพราะเสียงเพราะคันนี้เสียงเพราะ ด้านหลังนะปรับฐานล้อหลังขยับได้ 3 ระดับด้วยนะครับ เครื่องยนต์ 3 สูบพร้อมเทอร์โบนะครับ เปลี่ยนกรองให้ใหม่หมดละใสๆกิ๊กๆทุกจุดเลยนะครับ พร้อมใช้วนมาด้านนี้หน่อยครับ พร้อมใช้พร้อมใช้ รีบจองกันเข้ามาบอกเลยว่าถ้าคลิปนี้ลงนะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นแหละจองกันเข้ามาได้เลยนะครับทุกท่านที่สนใจสอบถามก็ได้เบอร์นะครับ 089 นะครับ 5761986 นะครับ หรือแวะมาชมที่สาขากุชินารายณ์ได้นะครับ แต่ว่าต้องบอกก่อน ต้องโทรมาก่อนนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวรถไปก่อนไม่รู้ด้วยนะ มาแล้วเดี๋ยวจะบอกว่ามาไม่เห็นรถนะครับ ต้องฝากไว้ลูกค้าที่สนใจก็โทรมาจับจองกันได้ หรือนัดคิวกันเข้ามาดูตัวได้ แล้วก็ ค่อยแวะเข้ามา การันตีมีเล่มแท้นะครับ แล้วก็ถ้าซื้อสดเนี่ยการันตีว่าโอนเล่มให้ได้ภายใน 45 วันแล้วกันนะครับ ลูกค้าที่สนใจก็สอบถามกันที่เบอร์ 089 นะ 5761986 ครับ ขอบคุณครับ